อีกภาพนะครับ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
ไม่ต้องอ๋อเผื่อมาไม่ทันเมื่อกี้ตอนโทรมาเขาบอกว่าเจ็ดนาที มันเลยมันตอนหน้าเวลานั้นเขาบอกเจ็ดนาที เพราะว่าเขาพูดนะ
กทมชวนคนกรุง walk in ขุดหินปูนฟรี
ก็มาถึงตลาดนางเลิ้ง
ผลงานเข้ามามากกว่า หนึ่งร้อย ผลงานนั่นเองนะครับ สวัสดีท่านคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครทุกท่านนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับแล้วก็ยังทักทายไปยังทุกท่านที่รับชมอยู่ที่ทางบ้านนะครับผ่านช่องทางแฟนเพจ Facebook Live กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับทุกท่านสามารถคอมเมนต์นะฮะกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับการจัดงานในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะครับต้อนรับปรบมือดังๆให้กับความตั้งใจในนี้นะครับครับทุกท่านครับ เรียกว่าเราตั้งใจจริงๆครับเพื่อเป็นการยกย่องนะฮะแล้วก็ขอบคุณนะครับผมสื่อมวลชนทุกท่านครับรวมไปถึง content creator ทุกๆท่านนั่นเองนะครับในการนำเสนอข่าวสารและก็เรื่องราวเกี่ยวกับกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการสร้างแรงสั่นกระเทือนครับแล้วก็มีอิทธิพลนะครับผมต่อผู้รับรู้นะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาเมืองครับซึ่งเราครับและรางวัลที่สองครับนั่นก็คือ BMA Mass Tourist and Culture Creator สองพันยี่สิบสี่ กับรางวัลสุดยอดนักสร้างสรรค์คอนเทนต์ด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครครับและรางวัลที่สามครับคือ BMA Mass Urban Community and Engagement สองพันยี่สิบสี่ ครับรางวัลสุดยอดนักสื่อสารชุมชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงครับรางวัลที่สี่ครับนั่นก็คือ BMA Mass Photo Series สองพันยี่สิบสี่ รางวัลสุดยอดภาพเมืองสร้างสรรค์ครับและรางวัลที่ห้าของเราครับนั่นก็คือ BMA Mass Award สองพันยี่สิบสี่ กับรางวัลสุดยอดคอนเทนต์เมืองแห่งปีนั่นเองนะครับโดย
ติทั้งชมเพื่อให้กทมนั้นมันขับเคลื่อนไปได้มีพลวัตนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วฮะเป็นเรื่องดีนะถ้ามีผู้ว่าที่พร้อมฟังได้ทั้งติแล้วก็ทั้งชมด้วยก็ยิ่งดีไปใหญ่ครับ
ไทย พี บี เอส อะค่ะก็ติดตาม
ก็ดีใจมากเลยครับก็ค่อนข้างจะเอ่อตกใจที่ได้รับรางวัล
ก็ดีใจที่ที่น้องส่งมาเราก็ได้รับรางวัลด้วยจากทางกทมเราเองก็พยายามจะเป็นสื่อที่สื่อสารเรื่องเมืองแล้วก็พัฒนาเมืองไปพร้อมๆกันแล้วรูปถ่ายน้องได้รับรางวัลด้วยค่ะแล้วก็เราเป็นไทยในฐานะที่ Urban Creator มีส่วนด้วยค่ะ
รู้ได้รับรู้จากทางทีมกทมว่าเราได้รับรางวัลในปีนี้เนี่ยก็รู้สึกดีใจมากครับที่เหมือนเหมือนได้กำลังใจเนาะที่จะทำให้เราได้มีพลังในการร่วมทำสื่อดีๆต่อไปรู้สึกดีใจที่เสียงเล็กๆที่เรานำเสนอออกไปเนี่ยได้ถูกมองเห็นได้ถูกรับฟังโดยผู้ใหญ่โดยหลายๆท่านที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการพัฒนาเมืองของเราครับ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็ผู้ที่ร่วมงานก็ งานนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะผมว่าจริงแล้วเรื่องการสื่อสารให้ประชาชนนี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยแล้วถามว่าเออทำไมต้องมีคนอื่นมาช่วยเราทำทำไมกทมไม่ทำเองทำไมฟินไม่ทำประชาสัมพันธ์หรือไงทำไมต้องมีคนอื่นมาช่วยใช่ไหมผมว่าโลกสมัยใหม่เนี่ยเขาไม่เชื่อกทมแล้ว ใช่ไหมทีนี้หลักการเลยว่าคนไม่เชื่อหรอกเพราะว่าเรามีความลำเอียงไงเพราะเราเป็นคนที่ทำเอ่อเป็นคนที่เหมือนกับเป็น service อยู่แล้วเพราะฉะนั้น การสื่อสารของเราเนี่ยคนส่วนใหญ่จะไม่เชื่อเราเขาจะเชื่อเพื่อน เชื่อคนที่เขาคุ้นเคยเชื่อ peers ในกลุ่มเดียวกันไงเพราะฉะนั้น ประเด็นแรกคือคนที่อยู่นอกไม่ใช่คนของเราเองเนี่ย ประชาชนจะเชื่อมากกว่านั่นสำคัญนะมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเราต้องมีอินฟลูเอนเซอร์มีคน content creator มีสื่อมวลชนที่ประชาชนมั่นใจว่าเขาเป็นคนที่ไม่ลำเอียง แล้วก็มีทั้งบวกทั้งลบอันนี้หัวใจเลยนะส่วนในการสื่อสารผมคิดว่ามันมีสามระดับที่สำคัญนะผมว่าระดับแรกคือการสื่อสารให้ข้อมูลอันนี้เบื้องต้นเลยให้ข้อมูลว่าทำอะไรอยู่อย่างเมื่อเช้าก็มีคนมาถามผมลงเรือ ทำไมกทมเขาบอกมีนักวิชาการให้ข่าวว่ากทมไม่ลอกคลองเลยเพิ่งมาลอกตอนเนี้ยน้ำท่วมที่น่านเพิ่งถึงมาเริ่มลอกบอกลอกมาทั้งปีแล้วเนี่ยลอกมาสองร้อยกว่ากิโลแล้วลอก หรือคลองไป สองพัน กิโลลอกท่อไป สี่พัน กิโลแล้วแต่ไม่มีการคนอาจจะไม่ได้ข้อมูลไงนั่นผมว่าหน้าที่แรกคือการสื่อสารข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่าเราทำอะไรอยู่อันนี้สำคัญเลยว่าทำท่อระบายน้ำทำไมทำท่อระบายน้ำอย่างอุดมสุขแบบนี้ทำไมถึงมีท่อเล็กๆอย่างนี้ให้ข้อมูลเบื้องต้นอันนี้เบสิกอันที่สองคือ สื่อแล้วให้คิด นี่สำคัญเลยนะเพราะว่า ต้องให้ประชาชนคิดเลยว่าเฮ้ยทำอย่างนี้แล้วมันมีดีมีเสียยังไงชอบไม่ชอบอันนี้คือ step ต่อไปเลยว่าเนื้อหามันต้องมีแรงจูงใจพอทำให้เกิดคนคิดต่อ และอันที่สามที่เป็นสุดยอดเลยพอคิดแล้วมีทำ เช่นมันมีส่วนร่วมมี engagement เกิดมีประชาชนมีส่วนร่วมเลยผมว่านี่คือสามส่วนที่มีพลังมากๆเลยแล้วผมว่าเมืองจะเดินไปได้ไม่ใช่กทมนะผมว่าพลังนี้กทมอยู่กับคนส่วนใหญ่ ประชาชนอีก ห้าหก ล้านคนถ้าเราสามารถเอาคนเหล่านี้ให้มีจุดมุ่งหมายเดียวกันแชร์ value เหมือนกันรู้ว่าทำมาอยู่แล้วเดินหน้าไปด้วยกันมี action ร่วมกันเนี่ยผมว่าเมืองมันจะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลย ก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนนะที่มีส่วนร่วมนะแล้วเราก็น้อมรับเลยทั้งข้อดีข้อเสียผมเองได้ข้อมูลจากไอ้ ข้อเสียของเราอ่ะจาก creator เยอะมากๆเลยอ่ะเพราะว่าพวกเรื่องข้อเสียพวกเราไม่ค่อยบอกผมหรอกแต่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะก็ต้องฟังจากพวกเอ่อ creator ทั้งหลายแล้วก็เอามาปรับปรุงให้ดีขึ้น แล้วก็ต้องบอกว่าจริงแล้วงานวันนี้ผมว่าจริงแล้วหัวใจไม่ใช่เรื่องการแข่งขันนะ หัวใจมันคือให้เห็นถึงความสำคัญ ของคอนเทนต์ที่มีต่อเมือง ว่าบทบาทของเราเนี่ยสำคัญมากๆเลยที่จะให้ข้อมูล ทำให้คนคิดอันนี้สำคัญมากนะคือเราไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมได้ถ้าเราไม่เปลี่ยนความคิด คอนเทนต์เนี่ยจะเป็นตัวจุดประกายให้เราเปลี่ยนความคิด พอเปลี่ยนความคิดแล้วเราก็เปลี่ยน action แล้วสุดท้ายเมืองจะเปลี่ยนได้ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็หวังว่าไอ้งานวันนี้คงเป็นงานที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของพวกเราส่วนรางวัลผมว่าคงไม่ใช่เรื่องใหญ่ผมว่าเราเป็นตัวแทนของ content creator จำนวนมากเลยในกรุงเทพมหานครแล้วก็เชื่อว่างานนี้ก็คงมีต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เพื่อให้เห็นความสำคัญแล้วเราจะมีส่วนร่วมกันมากขึ้นครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณนะฮะท่านชัชชาติสิทธิพันธ์สะท้อนปัญหาขยะล้นเมืองขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับทุกท่านครับ และผู้ที่รับรางวัลของเรานะครับ คุณยศไกรรัตนบันเทิงนั่นเองครับ ได้สะท้อนมุมมองนะครับที่ทำให้กรุงเทพมหานครของเราได้สะอาดนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กองกรีนกรีนครับผมกับชื่อชิ้นงานเปลี่ยนขยะกรุงเทพห้าร้อยตันต่อวันให้เป็นไฟฟ้านั่นเองขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับทุกท่านครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ ผู้ที่ขึ้นรับรางวัลของเราครับคุณชนัทวุฒิวิชัยการนั่นเองนะครับแล้วก็ทีมกองกรีนกรีนนั่นเองครับ เรียกว่าเป็นการนำเสนอขยะนะครับผมให้เป็นไฟฟ้านั่นเองฮะ ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับรางวัลสุดยอดนักสร้างสรรค์คอนเทนต์เมืองแห่งปีนั่นเองนะครับไปกันต่อครับกับรางวัลประเภทที่สองครับทุกท่านครับกับรางวัล BMA Mass Tourist and Culture Creator สองพันยี่สิบสี่ รางวัลสุดยอดนักสร้างสรรค์คอนเทนต์ด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครและผู้ที่ได้รับรางวัลสาขาสื่อมวลชนได้แก่ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครับกับชื่อชิ้นงานเที่ยวเขตพระนครบุกย่านสุดฮิปของวัยรุ่นนั่นเองนะครับ และผู้รับรางวัลของเราครับคุณธนพัฒน์ลดิตประภัยพันธ์นั่นเองนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิปนะครับผมที่ สะท้อนออกมาได้อย่างดีครับ ถัดมาครับกับรางวัล BMA Mass Tourist and Culture Creator สองพันยี่สิบสี่ สาขา Influencer และ เค โอ แอล ได้แก่ บี เค เค เมนู ดอท คอม นั่นเองนะครับผมกับชื่อชิ้นงานเพราะเรามันเป็นฟู้ดสตาร์ตัวแม่นั่นเองขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับทุกท่านครับ ยินดีด้วยนะครับผู้ขึ้นรับรางวัลของเราครับคุณดนัยยาเข็มสมิธนั่นเองนะฮะ เพราะเราเป็นฟู้ดสตาร์ตัวแม่ฮะเห็นแล้วต้องไปตามรอยนะครับทุกท่านฮะของอร่อยๆนะครับที่ content creator ของเราได้ถ่ายทอดออกมานั่นเองขอแสดงความยินดีด้วยนะครับไปกันต่อครับกับรางวัลประเภทที่สามครับ BMA Mass Urban Communicate Community and Engagement สองพันยี่สิบสี่ ครับกับรางวัลสุดยอดนักสื่อสารชุมชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงและมีส่วนร่วมของคนกรุงเทพมหานครนั่นเองครับและผู้ที่ได้รับรางวัลสาขาสื่อมวลชนได้แก่ นักข่าวพลเมืองจากไทย พี บี เอส นั่นเองครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับกับชื่อชิ้นงานเสวนาผังเมืองกทมไปต่อหรือพอแค่นี้นั่นเองนะครับ ถ่ายทอดออกมานะฮะให้เราได้มีส่วนร่วมมากขึ้นครับ ได้เห็นและตระหนักได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับคุณออนอุสาพรหมออสนั่นเองครับ ไปกันต่อครับกับรางวัล BMA Urban Community and Engagement สองพันยี่สิบสี่ สาขา Influencer และ เค โอ แอล ได้แก่ บางกอกพรายครับผมกับชื่อชิ้นงานบางกอกพรายนั่นเองครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ เรียกว่าวันนี้มาพร้อมกับความชื่นชมนะฮะและก็ยิ่งใหญ่มากๆครับผู้รับรางวัลของเราครับคุณอัชราพรทองชแลมครับคุณจรัญคงมั่นนั่นเองนะฮะและก็ปรบมือดังๆต้อนรับทีมบางกอกพราย ยิ่งใหญ่และสวยงามมากๆนั่นเองครับทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับสารชุมชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงและมีส่วนร่วมของคนกรุงเทพมหานครนั่นเองครับไปกันต่อครับทุกท่านครับรางวัลประเภทที่สี่ของเราครับคือรางวัล BMA Mass Photo Series สองพันยี่สิบสี่ รางวัลสุดยอดภาพเมืองสร้างสรรค์นั่นเองนะครับและผู้ที่ได้รับรางวัลในสาขาสื่อมวลชนได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับซับอัพครับทุกท่านครับกับชื่อชิ้นผลงานนฤมิตไพรร่วมจัดขบวนแห่เฉลิมฉลองประวัติศาสตร์การต่อสู้ ยี่สิบ ปีของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส นะครับหลังกฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วนั่นเองครับ ซึ่งผู้ที่ขึ้นรับรางวัลของเรานะครับนั่นก็คือคุณกนกวรรณเสียงตันนั่นเองนะครับแล้วก็กัปตันจิรธรรมมานุวัฒน์ เอ โอ แอล ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ Urban Culture ครับผมกับชื่อชิ้นผลงาน twenty-four House Journey in Bangkok นั่นเองครับขอแสดงความยินดีด้วยครับนำเสน่ห์ของกรุงเทพมหานครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาถ่ายทอดนั่นเองครับผู้รับผลงานของเราครับคุณสุภทัศน์ธาตุรักครับและคุณเจนวิทย์สุทธนสิริชัยนั่นเองนะครับแสดงความยินดีด้วยนะฮะ เห็นความคึกคักของกรุงเทพมหานครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เป็นอย่างดีครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับรางวัลสุดยอดเมืองสร้างสรรค์นะฮะ ไปกันต่อครับทุกท่านครับกับรางวัลสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยนั่นเองครับกับรางวัล BMA Mass Award สองพันยี่สิบสี่ รางวัลสุดยอดคอนเทนต์เมืองแห่งปีและผู้ที่ได้รับรางวัลสาขาสื่อมวลชนได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ ติ่งข่าวสุดสัปดาห์ครับทุกท่านครับกับชื่อชิ้นงาน Corporate Identity กรุงเทพนั่นเองครับ นี่คือรางวัลที่ทุกคนรอคอยครับกับสุดยอดคอนเทนต์เมืองแห่งปีนั่นเองครับ และแน่นอนครับผู้ที่ขึ้นรับรางวัลกับเรานะครับคุณสมพศรัตนวดีหรือว่าพี่ติ่งของเราขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับทุกท่านนะ ถ่ายทอดคอนเทนต์ออกมาได้น่าสนใจมากๆนั่นเองครับ และแน่นอน Bangkok On Site ครับทุกท่านครับนะครับผมกับชื่อชิ้นงานทางแก้น้ำท่วมขัง อัปเดตรางระบบน้ำแบบใหม่พร้อมงานปรับปรุงทางเท้า ถนนอุดมสุขนั่นเองครับเรียกว่าถ่ายทอดนะฮะถนนอุดมสุขออกมานะครับผมได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีครับ และตัวแทนของเรานะครับนั่นก็คือคุณชนาสาครจิตนั่นเองนะฮะที่ขึ้นรับรางวัลครับ เป็นคอนเทนต์ที่นะฮะสวยงามมากๆครับ BMA Mass Award สองพันยี่สิบสี่ เย้